ท่านสาธุชน ผู้มีความสนใจในธรรมทั้งหลาย การบรรยายประจำวันเสาร์ แห่งภาคมาฆบูชา เป็นครั้งที่สิบสองในวันนี้ อาตมาก็ยังคงกล่าวถึงคู่มือหรือวิธีการศึกษา เกี่ยวกับการปฏิบัติ ต่อไปตามเดิม ขอซ้อมความเข้าใจว่าการบรรยายนี้ไม่ได้กล่าวเจาะจงเรื่องใดเรื่องหนึ่งโดยละเอียดโดยเฉพาะ แต่กล่าวในฐานะเป็นโครงของเรื่อง เป็นเค้าโครงของเรื่อง เป็นวิธีการที่จะศึกษา โดยเค้าโครงของเรื่อง ส่วนรายละเอียดนั่นก็ไปหา ศึกษาได้เอง เพราะมันยังมีมาก แต่จะมี หัวข้อ บรรยายเฉพาะในวันนี้ ว่าการปฏิบัติ ที่เป็นการบวช อยู่ที่บ้าน หรือจะเรียกสั้นๆก็ว่าจะกล่าวเรื่องการบวชอยู่ที่บ้าน ฟังดูก็แปลก ข้อนี้ก็มีเหตุผล ที่จะกล่าว หมายความว่า บางคนมีความน้อยใจเสียใจ ว่าไม่ได้บวช เพราะเป็นสตรีเพศบ้าง หรือเพราะเหตุอย่างอื่นๆทำให้ออกไปบวชไม่ได้ ต้องอยู่ที่บ้าน ดังนี้บ้าง หรือแม้แต่เขาบวชอย่างพรหมจารินีกันเก้าวันสิบวัน ที่จัดกันขึ้น ทั่วทั่วไปใน ระยะนี้ก็ไปบวชไม่ได้ จึงขอเสนอวิธี บวชชนิดที่อยู่ที่บ้าน เรียกว่าบวชที่อยู่ที่บ้าน บางคนบางคนจะสงสัยว่า บวช ทำไมอยู่ที่บ้าน มันก็พอจะตอบได้ว่าเราทำอย่างเดียวกัน ใน วัตถุประสงค์ที่มุ่งหมาย ของคำว่าบวช คือคำว่า ปัปพัชชาซึ่งแปลว่าบวช ให้ปัปพัชชานี่มัน แปลตามตัวหนังสือ ก็ว่าไปหมด จาก ที่ควรไปเว้นหมดจากที่ควรเว้น ก็คือเว้นหรือไปเสียจาก การปฏิบัติหรือการเป็นอยู่ชนิดที่เป็นทุกข์ สิ่งใดเป็นไปเพื่อความทุกข์ เราจะเว้นเสียโดยเด็ดขาด ไม่ทำในใจว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่วัด แต่ว่าโดยแท้จริงก็อยู่ที่บ้าน แต่ไม่ต้องทำในใจว่าอยู่ที่บ้านหรืออยู่ที่วัด ทำในใจแต่การประพฤติปฏิบัติ ให้ตรงตามความหมายนั่นเท่านั้น คือว่าไปหมดเว้นหมดจากสิ่งที่ควรเว้นควรไป ในทุกๆระดับ หรือแม้ว่าเราจะอาศัยคำอีกคำหนึ่งคือคำว่าพรหมจรรย์ แปลว่าการประพฤติประเสริฐ ประพฤติอย่างพรหม ก็ไม่ได้จำกัดว่าที่บ้านหรือที่วัด ถ้าประพฤติได้ ก็ประพฤติ ยังจะถือศีลพรหมจรรย์อยู่ที่บ้าน ศีลแปดศีลสิบมันก็ยังถือได้ คำว่าพรหมจรรย์นั่นมีความหมาย ว่าการประพฤติ อย่าง เต็มที่หรือเคร่งครัด ติดต่อกัน เป็นระยะยาว เป็นการปฏิบัติตลอดชีวิต อย่างนี้ ก็ยังได้ พูดกันง่ายๆว่าประพฤติพรหมจรรย์ที่บ้าน มันก็ยังทำได้ที่เมื่อบุคคล บางคนไม่อาจจะออกไปบวช หรือว่าเป็นสตรีไม่อาจจะบวชเป็นภิกษุณี ก็เสียใจหรือน้อยใจอย่างนี้ก็มี หรือได้เหตุอย่างอื่นออกไปบวชไม่ได้ อย่างนี้ก็มี ไม่ต้องเสียใจไม่ต้องน้อยใจ พยายามประพฤติปฏิบัติในธรรมะ ซึ่งเป็นการปฏิบัติให้ดีที่สุดให้สูงให้สุด ตามที่จะทำได้ ก็จะเป็นการบวชอยู่ที่บ้าน เรียกว่าบวชอยู่ที่บ้าน ฟังดูให้ดีๆเพราะบวชนั่นนะคือการเว้นเสียจากสิ่งที่ควรเว้น พรหมจรรย์นั่นหมายถึงประพฤติ ข้อธรรมอย่างจริงจังเคร่งครัด แม้ในเรื่องเล็กๆน้อยๆถ้าทำถ้าทำอย่างเคร่งครัดติดต่อกันจนตลอดชีวิตก็เรียกว่าพรหมจรรย์ได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เราจะถือเอาหลักปฏิบัติ ตามที่มีอยู่อย่างไร ในพระพุทธศาสนานั้น เอามาถือไว้เป็นหลักปฏิบัติ ก็จะทำให้เกิดผลอย่างเดียวกันกับ พวกที่ บวชออกไปอยู่ที่วัด หรือไปอยู่ในป่า และในบางกรณีบวชอยู่ที่บ้านจะทำได้ดีกว่าบางคนหรือบางพวก ที่ไปบวชเหลวไหลอยู่ที่วัดหรือแม้อยู่ในป่า ด้วยเหตุนี้แหละพอที่จะกล่าวได้ว่าเรื่องสถานที่นั่นก็ไม่ได้สำคัญ เด็ดเด็ดขาดอะไรนัก มันสำคัญหรือเด็ดขาดอยู่ที่การประพฤติกระทำมากกว่า จึงขอให้ท่านทั้งหลายสนใจ ตั้งใจฟังดีๆว่าบวชอยู่ที่บ้านนั่นจะบวชกันได้อย่างไร การบวชไปอยู่ที่บ้านนั่น ก็ต้องอาศัยหลักธรรมะ ที่เป็น เนื้อแท้หรือเป็นตัวแท้ของพระพุทธศาสนา ที่มีอยู่เป็นหลักชัดเจนตายตัว ในที่นี้จะเลือกเอามาสักหมวดหนึ่ง สำหรับยึดเป็นหลักปฏิบัติ แต่ก็ไม่ได้เลือกเอาหมวดเช่นอริยอริยอัฏฐังคิกมรรคเป็นต้น นั่นมันเป็นหลักทั่วไปที่วัดก็ได้ที่ไหนก็ได้ จะเอาชนิดที่ สูงขึ้นไปละเอียดขึ้นไปกว่านั้น คือหมวดธรรมที่มีชื่อว่า อินทรีย์ทั้งห้า อินทรีย์ทั้งห้า จำไว้ให้ดีคำว่าอินทรีย์ทั้งห้า คือศรัทธาวิริยะสติสมาธิปัญญา ห้าอย่างนี้แต่ละอย่างเรียกว่าอินทรีย์ คำว่าอินทรีย์แปลว่าสำคัญ ตัวการสำคัญหลักสำคัญหัวข้อสำคัญ ธรรมะทั้งห้าข้อนี้ จะมีอยู่ในการปฏิบัติทั่วไป จะทำสมาธิหรือเจริญภาวนาอย่างไร ก็ต้องทำให้มีอินทรีย์ครบทั้งห้า ขอให้ฟังให้ดีว่า จะปฏิบัติธรรมะพวกไหน ก็ตาม จะต้องปฏิบัติให้มีอินทรีย์ ในธรรมเหล่านั้น ครบทั้งห้า ที่เรียกว่าห้าห้านี่ก็คือ ศรัทธา วิริยะสติสมาธิปัญญาดังที่กล่าวแล้ว ข้อแรก คือศรัทธา แปลว่า ความเชื่อ บวชอยู่ที่บ้าน ก็มีความเชื่อ ในธรรมะ นั้นๆถึงที่สุด เชื่อในอะไร ถ้าถามว่าเชื่อในอะไร ก็คือเชื่อใน ธรรม ที่เป็นเครื่องดับทุกข์ ที่รู้กันทั่วไปก็เช่นศีลสมาธิปัญญาหรืออริยอริยอัฏฐังคิกมรรคมีองค์แปดนี่ เป็นธรรมที่ดับทุกข์ เราได้ศึกษาแล้วเห็นแล้วมีความเชื่อ ว่าธรรมเหล่านี้ดับทุกข์ได้จริง หรือว่าธรรมเหล่านี้เป็นที่พึ่ง ได้จริงเชื่อลงไปเสียทีหนึ่งก่อน แล้วก็เชื่ออีกทีหนึ่งคือเชื่อตัวเอง ว่าตัวเองเนี่ยสามารถที่จะปฏิบัติธรรมะเหล่านั้น ในเนื้อในตัวของตนมีความ ถูกต้องเหมาะสมที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมะ เหล่านั้นนี่ก็เป็น อีกเชื่อหนึ่ง รวมกัน เป็นสองเชื่อ เชื่อในสิ่งที่จะ ประพฤติปฏิบัติว่าดับทุกข์ได้ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองมี คุณธรรมที่จะดับทุกข์เหล่านั้นได้ อย่างเพียงพอ นี่มีศรัทธาอย่างนี้แล้วก็อยู่ที่บ้านบวชอยู่ที่บ้าน มันก็พอที่จะทำให้ เกิดอำนาจเกิดกำลัง กำลังภายในก็ได้ ใช้คำอย่างนี้กับเขาบ้าง เกิดอำนาจเกิดกำลังในการที่จะปฏิบัติธรรมะเหล่านั้น คือศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเป็นหลักทั่วไป เช่นว่ารับศีลเอาไปไปถือที่บ้าน มันก็ต้องทำให้เป็นศีลของบุคคลผู้มีศรัทธาอย่างแน่นแฟ้นแน่วแน่ โดยเชื่อว่าศีลนั่นเป็นเครื่องดับทุกข์ได้ แล้วก็เชื่อว่าตัวเองสามารถรักษาศีลได้ ให้มีความเชื่ออย่างนี้เถิดก็จะเป็นผู้มีศรัทธา แล้วก็มีอาการเหมือนกับว่าเป็นผู้ประพฤติพรหมจรรย์อย่างยิ่ง มีความหนักแน่นจริงจังเคร่งครัดในการปฏิบัตินั้นๆ ที่นี่ก็ ปล่อยให้ศรัทธานั่นแหละดำเนินไป ตามที่ควรจะมี ในแต่ละวันละวัน อำนาจของศรัทธา ทำให้มีการ ประพฤติจริง ทำจริง ถึงที่สุด แล้วก็มีกำลัง ใจ ที่เกิดมาแต่ศรัทธานั้นมากมาย ประพฤติปฏิบัติได้เต็มที่ เดี๋ยวนี้คน มีศรัทธากันแต่ปากมีศรัทธากันแต่ผิวผิว ว่ามีศรัทธามีศรัทธา แต่หาได้มีศรัทธาตัวจริงแท้จริง ดังที่กล่าวมานี่ไม่ คือไม่ได้เชื่อมาในพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์โดยแท้จริง แล้วก็ไม่ได้เชื่อตัวเองจะสามารถประพฤติปฏิบัติได้ตามคำสอนเหล่านั้น มาจัดการกันเสียใหม่มาชำระสาสางกันเสียใหม่อยู่ที่บ้าน แต่ให้มีศรัทธา เต็มเปี่ยมทั้งสองประการ คือมีศรัทธาในธรรมะที่จะประพฤติว่าดับทุกข์ได้จริง และมีศรัทธาในตัวเองตัวเองนั่นแหละว่า สามารถที่จะปฏิบัติธรรมะเหล่านั้นได้ รวมกำลังกันเป็นสองฝ่ายอย่างนี้แล้วก็เป็นศรัทธาที่สมบูรณ์ อยู่ที่บ้าน ก็มีลักษณะอาการเหมือนบวชอยู่ที่บ้าน